หัวใจแตกสลายหลายท่านอาจสงสัยว่ากษัตริย์ที่มีลูกมากที่สุด ในประวัติศาสตร์เป็นใคร จะมีประเทศไทยติดอยู่ในสิบอันดับนี้หรือไม่ หากคุณสนใจเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นเหล่านี้มาร่วมสำรวจไปพร้อมกันในบทความนี้ที่เราจะพูดถึงกษัตริย์ห้าพระองค์ที่มีลูกมากที่สุดในโลก เมื่อพูดถึงกษัตริย์เดือนซ่าที่ปกครองในประวัติศาสตร์ ไม่ได้มีเพียงภาพลักษณ์ของนักรบ หรือผู้ปกครองที่ชาญฉลาดเท่านั้นแต่มักถูกจดจำในฐานะ พ่อที่มีลูกนับร้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีบุตรและหลานจำนวนมากที่สามารถทำให้ชื่อของพวกเขาเป็นที่รู้จักในบันทึกประวัติศาสตร์ ในบทความนี้เราจะไปสำรวจรายละเอียดของกษัตริย์ที่มีลูกมากที่สุดในโลก พร้อมกับข้อมูลที่น่าสนใจและเหตุการณ์ที่อาจทำให้คุณต้องทึ่ง หนึ่ง มูเลย์ อิสมาอิล อิบชาริฟ โมร็อกโก มูเลย์ อิสมาอิล ซึ่งครองราชย์ในระหว่างปี หนึ่งหกเจ็ดสอง ถึง หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด นั้นเข้าข่ายเป็นราชาที่มีลูกมากที่สุดที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ โดยมีข้อมูลที่ระบุว่าเขามีลูกถึง หนึ่งพันสี่สิบสอง คนแบ่งเป็นบุตรชาย ห้าร้อยยี่สิบห้า คนและบุตรสาว สามร้อยสี่สิบสอง คน นอกจากนี้ยังมีการกล่าวถึงจากนักการทูตฝรั่งเศสว่าตัวเลขอาจสูงถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนด้วยนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเวียนนาทำการศึกษาและทดลองด้านคณิตศาสตร์เพื่อยืนยันความเป็นไปได้ของจำนวนลูกดังกล่าวผลสรุปออกมาว่าสามารถเป็นไปได้ หากพิจารณาจากเงื่อนไขการมีภรรยาและคอนคูบินจำนวนมาก สอง กษัตริย์มสาที่สาม เอสวาตินี กษัตริย์มสาที่สามแห่งเอสวาตินี เดิมชื่อสวาซิแลนด์ ขึ้นครองราชย์ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก จนถึงปัจจุบัน โดยพระองค์มีภรรยาอยู่ประมาณ สิบห้า สิบหก คนมีบุตรประมาณ สามสิบห้า สี่สิบห้า คนและสื่อจำนวนมากก็อาจระบุว่าจำนวนจริงมากกว่านี้ชีวิตของพระองค์มักจะถูกพูดถึงในระดับนานาชาติ เนื่องจากยังคงรักษาระบบการแต่งงานแบบหลายภรรยาอยู่ในสมัยปัจจุบัน สาม สมเด็จพระเจ้าบุเรงนอง เมียนมา สมเด็จพระเจ้าบุเรงนองมหาราชแห่งราชวงศ์ตองอู ซึ่งดำรงราชย์ระหว่างปี หนึ่งห้าห้าศูนย์ ถึง หนึ่งห้าแปดหนึ่ง เป็นที่รู้จักกันในฐานะหนึ่งในกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยถูกบันทึกว่ามีลูกประมาณ เก้าสิบเจ็ด คนแม้ว่าหลายข้อมูลจะยากที่จะยืนยันได้เนื่องจากการบันทึกในสมัยนั้นไม่ค่อยครบถ้วนแต่ก็แสดงให้เห็นถึงอำนาจพลังกว่าเหล่าผู้ปกครองในยุคนั้น สี่ ฟัตฮ์-อาลี ชาห์ กาจาร์ อิหร่าน ฟัตฮ์-อาลี ชาห์ กาจาร์ของเปอร์เซีย ปัจจุบันคืออิหร่าน ได้ดำรงแผ่นดินในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า โดยมีการบันทึกว่าพระองค์มีบุตรจำนวนมากกว่า หนึ่งร้อย คน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงอนามัย และประเพณีของราชวงศ์ในสมัยนั้น และมีภรรยาหลายคน พร้อมกับคอนคูบินอีกมากมาย ห้า ภูปินเดอร์สิงห์ อินเดีย มหาราชาภูปินเดอร์สิงห์แห่งรัฐปาเทียลาในประเทศอินเดียมีชื่อเสียง ในการใช้ชีวิตที่หรูหรามีภรรยา สิบ คนและคอนคูบินมากกว่า สามร้อย คนรวมมีบุตร แปดสิบแปด คน โดย ห้าสิบสอง คนได้เติบโตจนเป็นผู้ใหญ่ พระองค์ยังมีส่วนร่วมอย่างมากในกิจกรรมสังคม และเคยเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาคริกเก็ตระดับนานาชาติด้วย ทำไมบางกษัตริย์จึงมีลูกมาก ระบบฮาเร็ม การมีภรรยาหลายคนช่วยให้กษัตริย์มีโอกาสมีลูกได้มากขึ้น การเมืองและความสัมพันธ์ การแต่งงานกับหลายภรรยาอาจเป็นกลยุทธ์ในการสร้างความสัมพันธ์ทางการเมือง ความมั่งคั่ง กษัตริย์ที่มีทรัพย์สินมากสามารถดูแลฮาเร็มได้ ข้อจำกัดทางการแพทย์ เพื่อที่จะชดเชยกับอัตราการเสียชีวิตของเด็กที่สูงในอดีต ถึงแม้ว่าจะมีหลายปัจจัยที่ทำให้กษัตริย์บางพระองค์มีบุตรจำนวนมาก แต่การตรวจสอบตัวเลขที่แน่นอนทำได้ยาก เนื่องจากบันทึกทางประวัติศาสตร์ ในอดีตอาจไม่ถูกต้องหรือไม่ละเอียดเพียงพอข้อมูลบางอย่างอาจสูญหายหรือถูกประมาณการออกไป ในที่สุดมูเลย์ อิสมาอิลแห่งโมร็อกโกยังคงเป็นกษัตริย์ที่มีบุตรมากที่สุด ในประวัติศาสตร์ยืนยัน ด้วยจำนวนลูกที่มีการอ้างอิงตั้งแต่ แปดร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ซึ่งนับว่าไม่มีใครสามารถเปรียบเทียบได้ในประวัติศาสตร์โบราณหรือกลาง คำถามเปิดให้คุณ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการมีบุตรของกษัตริย์ในอดีต คุณเชื่อว่ามีเหตุผลใดอีกไหม ที่ทำให้พวกเขามีลูกมากเกินไป แสดงความคิดเห็นกันด้านล่างนะครับ